ครับ สวัสดีครับทุกคน ผมปราโมทนะครับ มาแนะนำในส่วนของสต็อกสินค้าใน วิดีโอนี้ก็จะ ดึงข้อมูลหรือ transfer ข้อมูลจากสต็อกสินค้าเนี่ยไปออกใน โปรแกรม Excel นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้ผู้ที่ใช้งานนะครับ สามารถจะดูรายละเอียดของข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ และก็สามารถที่จะกรองข้อมูลค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อจะตอบคำถามหรือนะครับดูรายละเอียด อย่างกว้างๆสำหรับรายการสินค้านะครับ และก็สามารถจะดู จำนวนสินค้าคงเหลือเพื่อที่จะ เขาเรียกว่า เพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ผมจะมาทวนเกี่ยวกับฟังก์ชันของสต็อกสินค้าในระบบงาน ที่เราได้ทำขึ้นหรือ สำหรับผู้ที่ใช้โปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ก็มาทบทวนข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญในการใช้งานนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ ฟังก์ชันที่ผมว่าก็คือการที่เราเนี่ยดึงข้อมูลนะครับ ที่เรา กรอกลงไปแล้วในสต็อกนะครับ กรอกลงไปแล้วนะครับว่า มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะค้นหาได้โดยการนำ cursor นะครับ มาอยู่ที่รหัสสินค้าแล้วเรากด F8 list ใช้เมาส์คลิกที่ F8 list หรือกด F8 ที่แป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมก็จะดึงข้อมูลที่เรา ได้บันทึกไว้แล้วเนี่ยให้เราเห็นนะครับ ให้เราแสดงได้เห็นว่าช่องที่ 1 Index นี่คือรหัสสินค้า ช่องที่ 2 ก็คือรายละเอียดนะครับ รายละเอียดว่าเราจะดูอะไรก็มาดูที่ช่องที่ 3 นะครับ ที่ชื่อ field ถ้าเราจะดูว่าชื่อสินค้าอะไรก็คลิกที่ name นะครับ อยากรู้ต้นทุนเท่าไหร่ก็คลิกที่ทุนนะครับ อยากรู้ว่าหน่วยของสินค้าเป็นอะไรก็คลิกที่ unit นะครับ ก็จะบอกตลอดแล้วก็S total ตัวนี้ก็คือจำนวนสินค้าคงเหลือในสต็อก แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เราสามารถที่จะค้นหาดูได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการค้นหาข้อมูลเนี่ยก็จะง่ายนะครับ หรือเรามา transfer แล้วค้นหาจากโปรแกรม Excel ก็ยังได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะคัดลอก ข้อความใน Excel มาวาง ในสต็อกเนี่ยเพื่อ จะดึงข้อมูลก็ง่ายเหมือนกันนะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะใช้ตัวสแกนบาร์โค้ดนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้อุปกรณ์ตัวสแกนบาร์โค้ดเนี่ยร่วมด้วยกับโปรแกรมก็จะทำให้ ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ลดความผิดพลาดนะครับในการคีย์ข้อมูลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ วันนี้ผมได้นำตัวสแกนบาร์โค้ดเนี่ยมาใช้งานร่วมด้วยให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ซึ่งโปรแกรมของ เราเองที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเราสามารถจะคีย์นะครับรหัส ของสินค้าจากแป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือถ้าเรามีตัวสแกนบาร์โค้ดเนี่ยเราก็สามารถที่จะสแกนได้เลยนะครับ สแกนได้เลย โปรแกรมก็จะ ทำงานเลยนะครับ ให้ cursor อยู่ที่รหัสสินค้านะครับ แล้วก็สแกนเข้าไปเลยเห็นไหมครับ ถ้าข้อมูลที่เรา ได้ทำการบันทึกไว้แล้ว โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลนั้นขึ้นมาทันทีนะครับ ดึงขึ้นมาทันทีเราสามารถที่จะอัปเดตข้อมูลหรือ เขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงในเรื่องของราคาขาย ราคาส่งหรือราคาเครดิตได้นะครับ เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็สามารถที่จะกดบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราแยกสินค้าไว้เป็นหมวดหมู่แล้วนะครับ อย่างเช่น กรณีเนี้ยผม กด F8 list ขึ้นมานะครับ กด F8 list ขึ้นมานะครับ สังเกตว่า 001-01 นะครับ 001-02 แล้วก็ 002-01 อย่างนี้คือกรณีที่เขา ลูกค้านะครับ แยกประเภทหรือกลุ่มของสินค้าไว้แล้วนะครับ โอเค เห็นไหมครับว่า 001-01 อาจจะเป็นในเรื่องของ อาหารสมมุตินะครับ 002 เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอาหารอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งแยกเป็นกลุ่มๆ เราก็จะได้รู้หมวดนะครับ รู้ประเภทของสินค้า ส่วนถ้าหากเราใช้บาร์โค้ดก็จะขึ้นเป็นตัวเลข 13 หลัก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดว่ารหัสที่เรากำหนดขึ้นมาเอง ในกรณีที่สินค้าไม่มีบาร์โค้ดเนี่ยเราก็สามารถกำหนดขึ้นมาได้ เป็นตัวเลขล้วนๆอย่างข้างบนนี้ก็ได้ หรืออาจจะกำกับด้วยตัวอักษรด้านล่าง แล้วตามด้วยตัวเลขก็ได้นะครับ ตัวอักษรเนี่ยอาจจะอยู่หน้าอยู่หลังก็ได้ หรือเป็นตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ อันนี้ง่ายนะครับ เราสามารถจะได้ รู้รายการสินค้าได้สะดวกนะครับ อันนี้ก็มาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้เห็นนะครับว่าข้อมูลใน คลิปนี้เนี่ยเราสามารถ transfer นะครับ ออกมาใน Excel เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ กรณีนะครับ กรณีที่ โปรแกรมที่เราใช้งานเนี่ยมี 2 สต็อก เราก็สามารถที่จะดึงข้อมูลจาก Excel นะครับ มาแต่ละสต็อกมาโชว์ในหน้าจอเงี้ยแล้วก็ทำงานไปพร้อมกันนะครับ เราสามารถจะเปิดไว้ได้ตลอดนะครับในข้อมูลของ Excel สมมุติ Excel นะครับในสต็อกที่ 1 เป็น งานขายหน้าร้าน สต็อกที่ 2 อาจจะเป็นงานขายหลังร้าน ก็สามารถทำได้นะครับ อย่างเงี้ยสะดวกมากเลยนะครับ ทุกคนคงจะพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับว่า ข้อมูลแต่ละธุรกิจของ ของงานหรือธุรกิจที่เราทำเนี่ยเป็นยังไง ก็สามารถที่จะมาเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆได้นะฮะก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ผมก็ได้พูดถึงในเรื่องของข้อมูลของ ลูกค้ากับผู้จำหน่ายนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะในส่วนของการขายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมา ใครสนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์จากเบอร์โทรด้านล่างของผมได้เลยนะครับ เพื่อที่จะรับข้อมูลหรือ เป็นวิดีโอนะครับ ได้ดูขั้นตอนการทำงานนะครับ เพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ลดความผิดพลาดประหยัดเวลาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ทุกคนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ